โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็กลับมากับโรม่าเลกาซี่อีกเช่นเคยนะทุกคน โอ้วันนี้ช่วงนี้ก็คือต้องเกมนี้เท่านั้นนะทุกคน เหมือนเดิมนะทุกคนก่อนรับชมรีวิวนะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามรับชมนะทุกคน แล้วก็ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะห้ามลอกเลียนแบบตามโดยเด็ดขาดนะ คลิปนี้รีวิวเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน โอเคจ้า วันนี้นะ ตามคำเรียกร้องนะ มางบหลักพันนะทุกคน โอเค ไป วันนี้ 2,000 ยั่วๆนะ 2,000 ก็จัดเบส20นะทุกคน เราอย่าเพิ่งไปเร่งมันเท่าไหร่นะ คือเราต้องค่อยๆไล่มันไปนะทุกคน ไล่เบสนะ <laughs> เทอร์โบหมุนไปก่อน 10 ครั้งนะ ใครอยากเล่นสูตรนี้ตามจดไว้ได้เลย โอ้โห วายมาดีจริง อยากได้ free game อ่ะทุกคน free game หรือโบนัสก็จะดีมากเลยนะ ยังไง ยังไง เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวลุ้นนะทุกคน ตัวลุ้น ไป ยังคงอยู่ที่เบส20นะทุกคน นั่นไง รู้สึกว่าภาพมันสวยแล้วมันก็น่าเล่นขึ้นนะสำหรับเกมโรมาใหม่นะ โรมาเลกาซี่ทุกคนจำชื่อนี้ให้ดีๆนะ เกมแตกง่าย combo เข้าง่าย โอ้ แตกหนักจริง นั่นไง combo อีกรอบนึง มันไม่เข้า combo ให้อะทุกคน เอ้ย โบนัส เรียบร้อยทุกคน มา เฮ้ย วันนี้มาเร็วนะจ๊ะ เบส20สำหรับปันสิงโตอีกเช่นเคยนะทุกคน มา ดอกแรกขอเลยละกัน ฟวบเข้าไป เอ้ย ดาบคู่ ก็มาสิครับ บาปเขาอู้ ดาบอีกแล้ว ฟันเขาเลือดสาดนะทุกคน ดอกละ200 200นะทุกคน คิดไปเลยนะว่า อุ้ยดาบอีกแล้ว ฟันสิงโตคือถ้าเข้าเบสอะไรก็ช่างนะ ถ้าฟันได้มันจะคูณ10เท่านั้นนะทุกคน คือเยอะมากจริงๆนะ ไปดาบคู่จริงๆ เลือดสาดไปเลย มันสวนกลับเราบล็อกได้นะ 1,200แล้วทุกคนเร็วเกิน แทงกันเข้าไป รู้สึกว่าเสือเวอร์ชั่นนี้นะ มันตะปบกลับนะทุกคนตัวนี้ก็เลยลดลงนะ อ่ะคือถ้าเสือมันไม่ตอบกลับตัวนี้เราจะไม่ลดนะเราจะยังได้ฟันไปอีกเรื่อยๆนะทุกคนโอเค สุดมากวันนี้มาฟันสิงโตให้ทุกคนได้เห็นอีกแล้วนะเป็นรอบ2นะที่ได้ฟันสิงโตแต่เข้าเบส20ทุกครั้งเลย ต้องขอแนะนำว่าถ้าใครนะอยากฟันสิงโตแนะนำให้เล่นเบส20นะเพราะว่า เราทดลองแล้วนะเบส20เข้าฟันสิงโตง่ายที่สุดเบสอื่นลองแล้วยังไม่เคยได้นะได้แต่เบส20 2รอบแล้วสำหรับการฟันสิงโต โอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเนี่ยได้กำไรไปแล้วเนี่ย 1,200 จุกๆนะ มางบ 2,000 ได้ไป 3,800 บาทแล้วนะไม่เอาอะไรแล้วทุกคนโอเคนะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ